สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีที่นี่นะฮะ กลางทุ่งนาสุขใจแลนด์ หลายวันแล้วนะที่ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าส่วนหนึ่งก็งานส่วนตัวยุ่งมากเลยนะช่วงนี้นะก็ โควิดเนาะไม่ค่อยได้ไปไหนนะก็ ลำบากกันหน่อยนะ ช่วงนี้แต่ว่า เราก็เลยมาที่นี่กันพอให้ได้แบบ ที่มันอากาศโล่งๆหน่อยนะแล้วก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนเป็นซุ้มของใครของมันนะฮะ ก็ คิดว่าน่าจะปลอดภัยดีอุดรก็ โควิดก็เยอะมากเลยช่วงนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ออกไปบ้านเลยก็ นานๆออกมาทีนะฮะ สุขใจแลนด์นี่เรามาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เขาเปิด แรกๆตอนนั้นเรามาก่อนเพื่อนคือเขาทดลองเปิดนะฮะเราก็เลยมา ตอนนั้นยังเป็นทุ่งนาแบบ บ่มีเขามีอย่างเลยเนาะพี่น้องเป็นแบบเดินอยู่นะ ตรงนั้นก็เป็นปลูกผักทางเข้านะแต่ตอนนี้เขียวขจีแล้วนะหน้าฝนนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับสุขใจแลนด์โน่นฮะ ตรงโน้นคือ ถนนมิตรภาพทางไปหนองคายนะตรงโน้นฮะ ก็จะป้ายนาผู้นะ นาผู้นี่เป็น ตำบลนะตำบลนาผู้ครับทางออกหนองคายก็ สังเกตป้ายนาผู้ตรงนั้นนะร้านอาหารนาผู้แล้วก็ จะมียูเทิร์นนะยูเทิร์นกลับ แล้วก็จอดรถ ข้างถนนนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยปลอดภัยทั้งไหนก็ โน่นครับข้างหลังโน่นนะเดี๋ยวผมจะแผ่นกล้องให้ดูนะ จอดข้างหลังโน่นนะครับ อันนี้เราแบบ จอดข้างหลังแล้วก็เดินเลาะเลาะเลาะมาตามทุ่งนานี่นะฮะ ทางเดินก็จะเป็นแบบสะพานไม้ไผ่นะ ก็จะมีร่มมีอะไรก็โอเคนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วโล่งๆมื้อนี้มาแบบ นอนเถียงนาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาผ่อนคลายนะอยู่แต่บ้านอุดอู้ ทั้งหลายเดือนแล้วนะก็มาข้างนอกกันบ้างนะ คราวนี้สุขใจแลนด์เขาจะทำเป็นซุ้ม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 นะหลายซุ้มน่าจะ เกือบ20นะมั้ง หรือว่าเขาจะอาจจะทำเป็นครบทุกอำเภอนะเพราะว่า อย่างที่เรานั่งอยู่นี่ก็คืออำเภอ กู่แก้วนะฮะ เป็นชื่ออำเภอหนึ่งของอุดรนะ อุดรนี่มี20อำเภอนะ20 21 20 20ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันหน่อยนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับสุขใจแลนด์ ครั้งที่2ที่คิดว่าเขา ปรับปรุงแบบสมบูรณ์แล้วเรามาครั้งแรกแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะตอนนั้นเขาทดลองเปิดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงฮะหน้าตาอาหาร ครับผมนี่หน้าตาอาหารนะฮะมาแล้วเราสั่ง อาหารก่อนแล้วกันก็จะเป็น ตำมั่ว ตำมั่วนะฮะ ใส่จานสังกะสีเด้อพี่น้องเด้อ ถาดก็จะเป็นถาดอันกระด้งบ้านเขาอะกระด้ง อันนี้ข้าวเหนียวนะฮะข้าวเหนียวห่อแบบ ใบตอง ใบตองเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงหน้าตามันแบบ จะเป็นยังไงเป็นแบบ ข้าวเหนียวมูนไหมนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนฮะ ข้าวเหนียวมูนใส่อะไรวะ อัญชัน <laughs> อัญชันเป็นสีม่วงๆนึกไม่ออก แล้วก็มีคอหมูย่างนะ หมูย่างนี่ผมสั่งประจำอยู่แล้วคอหมูย่าง น้ำเจียวน้ำเจียวพี่น้องเกลือเปาะ แล้วก็มีอันนี้ออมนะออมหมูผมสั่งออมหมูเนาะ ใส่อันนี้มาด้วยนี่ฮะ หม้อกระตุงกระป๋องกระตองกระแตงฝาปิดด้วย ก็จะประมาณนี้นะอันนี้แนวสดผม อ๋อส่วนช้อนฮะ ช้อนพวกภาชนะพวกขันพวกถ้วย อะไรเขาจัดไว้เป็นชุดอยู่แล้วนะก็มีผ้ามีอะไรด้วย นี่นะดูน้ำนิดนึงนะฮะน้ำ นี่อันนี้ โอเลี้ยงใส่นมแล้วก็อันนี้ชามะนาวนะ เมนูน้ำนี่เขาจะเข้ากับโครงการ คนละครึ่งนะฮะอันนี้คนละครึ่งแต่ว่าเมนูอาหารเขาไม่เข้านะฮะถามน้องเขา เดี๋ยวเรามาดูเมนูนิดนึงนะฮะ เมนู ปุ๊บ นี่ฮะ เมนูรายการอาหารก็จะมีชุดปลาช่อนนะ350ชุดส้มตำ80หน่อไม้ส้ม100หน่อไม้สด100ส้มมะเขือนะพวกนี้นะ ตอนนี้ผมกินไม่ได้ผมปวดขา <laughs> ส้มตำก็เริ่มจาก50ตำไทยตำลาวตำมั่ว50อย่างนี้ปนปู100ปนปลา100ลาบปู120ลาบไก่นะ ลาบหมู120ก้อยไข่มดแดงอันนี้ก็น่าจะมีอยู่หรือเปล่า ก้อยกุ้ง100หมกปลานิล80นะฮะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะ โอ้มีโหยไก่ด้วยมีโหยไก่เอ้ามีปะ โหยไก่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่มันมีในเมนูนะ ปีกไก่ทอดกุ้งทอด ไข่เจียวแล้วก็มีต้มไก่ต้มแกงเห็ด ก็มีเป็นส่วนใหญ่เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับก็ประมาณนี้นะเมนูก็ พวกแกงใหญ่ๆก็จะเป็น120 100 120 180นะฮะ ก็จะเป็นไข่เจียวก็เริ่มจาก40ส้มตำก็50นะก็ราคาก็ ประมาณ อ๋อก็จะมีเมนู เขาเรียกว่าของหวานนะ ของหวานก็จะมีชุด อะไรวะ น้ำแข็งใสนะก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนอะไรพวกนี้อันนี้ก็ช่อง เดี๋ยวเราจะสั่งตอนกินข้าวเสร็จนะ นี่อันนี้เป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งชุดนี้เราเตรียมเองเลยนะฮะก็จะมี ขันน้ำมีถ้วยจานรอง ทิชชู่ เขาไม่มีให้นะก็จะมีผ้า เป็นแผ่นนี้นะ ผืนเล็กๆอย่างนี้ มีหลอดนะโอเคก็จะประมาณนี้เอา เดี๋ยวเรา ขออนุญาต คลิปแรกจะจบตรงนี้เลยเดี๋ยวคลิปจะทำ2คลิปนะคลิปต่อไปก็กินนะโอเค เดี๋ยวพบกันครับ ครับผมพี่น้องซอยๆ กินข้าวห้อมมาหน่อยข้าวเหนียวนะครับโอ้มีผู้ หน้าผู้ตำบักหุ่งนะฮะแล้วก็ออมหมูนะฮะก็คอหมูย่าง เอาโอเค เอากินครับพี่น้องมาเนี่ย ก็ต้องเห็นหน้าหรอกมันรีวิวบ่ได้ <laughs> มันไม่ใช่โต๊ะแบบสำหรับเราทำรีวิวกินข้าวแล้ว
กินรีวิว
ก็เลยกินรวดเอา น้ำครับพี่น้องออมหมูด้วยนี่เด้อ ส่วนตัวกินไก่ไม่ได้นะก็เลย เอาหมูเอากรอบเอา นี่ละ กินแล้วก็ไปนอนนาเด้อตัว อู้หอมหอม ชอบ เครื่องอะไร เขาเอ่ยว่าเครื่องสมุนไพรอ่ะ พวกหอมหัวไม้มะกรูดผมชอบ ลักษณะนั้น
อืมอะไร
ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวมูน ลองดูสักหน่อย จ้ำตำบักหุ่งกันพี่น้อง มึงน้ำปลาร้ามันแซ่บหรอ
มันจะตก
หิวเข่านะ <laughs> แต่พวกเขาอยู่ครับ อร่อยเหมือนเดิม คอหมูย่างเลย มะเขือน่าจะปลูกอยู่หลังสวนกินนะฮะ เจ้าของร้านเป็นคนบ้านผือนะฮะ คนบ้านผมไม่หรอก เขาเป็นวิศวกรเก่าอ่ะ เป็นวิศวกรนะแล้วก็มาเปิด สาขาหนึ่งอยู่ขอนแก่นนะฮะ เรายังไม่เคยไป สาขาสองก็ไม่อยู่บ้านเจ้าของบ้านเขานะครับ ปูนา เนาะปูนา ปูดองเหรอ วันนี้เรามาค่ำหน่อย เราจะมาฮอดกัน เกือบ4 โมง 3 โมงครึ่ง เสาร์อาทิตย์ก็จะกินข้าวไม่ตรงเวลา แล้วเอาหมูไหมน้อง ข้าวขนาดเลย เกือบลวกปาก <laughs> พอดีครับ ออมใส่ ฟักทองอ่อนนะ บวบครับ อะไร ออมใส่หมอผู้ลังคนมา มุกเบิ้ลมุกเบิ้ล
อะไรอะ
ผักพายผักกันจอง หรือตาลปัตรฤาษีนะ เดี๋ยวแต่คนเสือบ้านเขาเอิ้นผักกันจองกันพี่น้อง กินต้องตำหุ้ง เหมือนเราเก็บไว้อยู่นี่บ่นี่ดีครับ ผักกันจอง เอาสิเราง่ายๆโลดคันปลอดสารเคมีเนาะน้าไผ่น้ามันคือว่า ผมว่าแกน่าจะทำสารเคมีอะ ก็ปลอดสารละ ความฝันผมเลยนะว่าจะทำร้านแบบนี้ ฝันก่อนมู ตั้งแต่ยังไม่มีตอนนี้ผุดเป็นดอกเห็ด <laughs> ก็ยังไม่ได้ทำ เพราะไม่มีเงิน <laughs> แต่ถ้าผมทำผมจะเอา ชาวบ้านมาร่วมด้วยนะ มาเขามีอะไร มาขายของเนาะ ผู้ใดไปเก็บเห็ดได้มี ของป่าของหยังมาฝาก มาขายของสินะ ขุดปูขุด แมงกินน้ำแมงกอก มาขายของสินะ แต่นี้ บ้านไผบ้านนั้น เมืองบ้านแล้ว สงสัยแกมาซื้อที่นี่เพราะแกเป็นคนเมืองผือ อันนี้มันอำเภอเมือง แล้วก็อาจจะบ่มีพี่มีน้อง ติดถนนมิตรภาพนะ เอาหมูแซ่บๆ โฟกัสกล้องมันอยู่ตรงไหน โฟกัสกล้องตรงนี้ตรงนี้เหรอ ตรงนี้
อืม แต่ตอนเรามาใหม่ๆข้าวแข็งกว่านี้อีก มันข้าวดีนะ ตอนเรามารอบแรกข้าวมันแข็ง
ทำไม เหรอ โอ้จำได้บ้างบอกเป็นปีแล้ว
ความจำดี
มันจำอะไรได้ครับ เป็นไงส้มตำเลย ตำนัว
ไม่รู้มันจะไปถาม
บ้าป่ะ50 บาท
อ๋อ
แค่นี้นะ อือหือ แตกสุกเกือบ
ฉันงงทำไมอาหารไม่เข้าอ่ะ ก็ไม่ได้อะไร อืม
หอมหอมแดง หอมเบลอเลย ก็จะบอกว่าฝีมือนะ ผมไม่ค่อยอยากจะคุยนะ
เรื่องอะไร
ฝีมือแกงอ่อม ให้หาหมดพี่น้องนะ ดูดนิ้วจุดๆครับ หมายถึงว่าดูดนิ้วแซ่บกว่า มันต้องคั่วให้หอมก่อนให้ออก คั่วเนื้อคั่ว ผักให้มันยุบน้ำออกแล้วเนาะ แล้วก็แซ่บเอา จริงๆเลยเนาะ
ไม่รู้มันกินข้าวอิ่มแล้ว
อ้าว ตัวที่สองแล้วนะครับ ได้ หอมหอม เหนียวซับเลย หอมกระเทียม พวกนี้ฮะป้องกันโควิด เหลืองเอิกอยู่คนละคนแซ่บหลาย กินข้าวทงครับพี่น้องมาเนี่ย นาเนาะ เถียงนาโมเดลคือเขาว่า เถียงนาโมเดล เนี่ย ใจหลายบ่ ย่าง หน้าตาครับ หัวหมูย่าง มันก็บักเกือบปะ ภายใต้ธรรมชาติ เสียงเขียดห้องกอกกอกกอก คำจังหน่อยสิมีห้องงูล่ะ งูมันกินเขียด ทีนี้ออกบ้านก็ มาที่โล่งๆกันนะฮะ อ้อมหมูอ้อมหมู เดี๋ยวพอไว้ก่อนของหวานมาแล้วครับ